Om Shanti.
โอมชันติ
I think the luckiest thing in the life
ฉันคิดว่าสิ่งที่โชคดีที่สุดในชีวิต
is to have lovely
คือการมี
and friendly
ความสัมพันธ์ที่น่ารักและเป็นมิตรกับทุกๆคน
relationships with everyone. Relationships
ความสัมพันธ์
are very, very important.
เป็นสิ่งที่มีความสำคัญอย่างยิ่ง
It creates a very beautiful feelings
เพราะ จะสร้างความรู้สึกที่สวยงาม
and also constant support, sharing.
และการค้ำจุนรวมไปจนถึงการแบ่งปันอย่างสม่ำเสมอ
Now, the quality of relationship
ในตอนนี้
with others really depends on
คุณภาพของ ความสัมพันธ์ กับคนอื่นนั้นขึ้นอยู่กับ
the quality of relationship with you yourself.
คุณภาพของความสัมพันธ์ที่ตัวเรามีกับตนเอง
Many, many ask me that,
มีคนมากมายหลายคนถาม ฉัน
how do you sustain everyone?
ว่าดีดี้หล่อเลี้ยงทุก คนได้อย่างไร
Or how do I sustain
หรือว่าเรานั้นหล่อเลี้ยงอย่างไร
myself? The way you sustain yourself,
ฉันบอกว่าวิธีการที่
you sustain others.
เรานั้นหล่อเลี้ยงตนเองก็คือวิธีการที่เราจะ ใช้ในการหล่อเลี้ยงคนอื่น
Now this is based on knowledge.
ซึ่งทั้งหมดนี้ขึ้นอยู่กับความรู้
I sustain myself
ฉันหล่อเลี้ยงตัวฉันเอง
by reading Murli.
ด้วยการอ่านมูลี
I sustain myself
ฉันหล่อเลี้ยงตัวฉันเอง
churning,
ด้วยการไตร่ตรอง
and also during day
และในระหว่างวัน
using
ใช้
point from Baba's Murli or blessings
ประเด็นจากมูลีของบาบาหรือจากพ ร
from time to time
ครั้งแล้วครั้งเล่า
during traffic control, paying attention.
ในระหว่าง Traffic Control ก็ให้ความใส่ใจ
And attention is to
และความใส่ใจนั้นก็คือการกลับมาตระหนัก
become aware what Baba said this morning.
ถึงสิ่งที่บาบาได้พูดเอาไว้ใน เช้าวันนี้มีตั้งหลายต่อหลายประเด็น
Baba says, good student will remember the teachings and the teacher.
ที่ นักเรียนที่ดีก็จะจดจำคำสอนแล้วก็ จดจำครู
I, I like it and I'm able to
ฉันชอบสิ่งนี้
sustain myself.
ฉันเองนั้นก็จึงสามารถที่จะหล่อ เลี้ยง ตัวฉันเองได้
So when I sustain,
และเมื่อฉันหล่อเลี้ยง
then the churning
และแล้วการไตร่ตรอง
and implementation
และการนำไปใช้
of those points of knowledge
ในประเด็นเหล่านั้นของความรู้
brings, uh, powers
ก็จะนำพลัง
and the quality
และ
of my
คุณภาพ ของปฏิสัมพันธ์ที่ฉันมีกับผู้อื่นมาให้
interaction with others. So the way I sustain myself,
ดังนั้นวิธีการที่ฉัน
I sustain others also.
หล่อเลี้ยงตนเอง ฉันเองก็จะหล่อเลี้ยงคนอื่นๆด้วยเหมือนกัน
So the value,
ดังนั้นคุณค่า
love
ความรัก
for the self is very important.
ต่อตนเองเป็นสิ่งที่ สำคัญ
I know that, uh, I'm very fortunate
มากๆ ฉันรู้ว่าฉันมีโชคอย่างยิ่ง
that I always loved the self.
ที่ฉันนั้นรักตัวฉันเองอยู่เสมอ
And now after
และ ในตอนนี้หลังจากที่ได้รู้จักตัวตนที่แท้จริง
knowing the true self, it is Very, very easy
ก็จะเป็นเรื่องที่ง่ายมากๆที่จะเข้าใจ
to understand not only love for the self, but the dignity,
ไม่เพียง แต่มีความรักต่อตนเอง แต่ยังเป็นศักดิ์ศรีด้วย
self-respect
ความเคารพตนเอง
is very, very natural and important.
ก็จะเป็นไปอย่างเป็นธรรมชาติและมีความสำคัญอย่างยิ่ง
And also
และด้วยเช่นเดียวกัน
very careful in what I am feeding myself
เป็นไปด้วยความระมัดระวังในสิ่งที่ฉันนั้นจะมีประสบการณ์กับตนเองอย่างเป็นจิตวิญญาณหรือไม่อย่างนั้นแล้ว
spiritually or even otherwise. There are so many situations which may
มันก็มีหลากหลายสถานการณ์ที่มันอาจจะเป็นสถานการณ์ที่ปั่นป่วนหรือแม้
negative,
กระทั่งเป็นลบ
but I don't take them in.
แต่ฉันก็ไม่รับเอาสิ่งเหล่านั้น
I don't create that recording of those
เข้ามา ฉันไม่สร้าง บันทึกของสิ่งเหล่านั้นเอาไว้ภายในตัวฉัน
within me. Generally, everything in life,
โดยเฉพาะอย่างยิ่งนะ โดยทั่วไปแล้วอะค่ะ
whatever happens, gets recorded, and then we
ทุกสิ่ง ในชีวิต ไม่ว่าอะไรก็ตามที่เกิดขึ้น
keep recalling them, or memories keep coming back.
มันก็จะ เฝ้าแต่ถูกบันทึกเอาไว้ แล้วประสบการณ์หรือความทรงจำนั้น มันก็จะย้อนกลับ
But I,
คืนมา
I believe immediately. I say no.
แต่ฉันนั้นเชื่อนะในทันทีเลยอะ และฉันก็บอกว่าไม่
Whether if I have seen something, I have
ไม่ว่าฉันจะเคยเห็นอะไรบางอย่าง
listened something,
รับฟังอะไรบางสิ่ง
or, you know, I just
ฉันก็เพียงแค่ใน
at that time keep doing that I
ตอนนั้น
don't retain them, I don't remember them.
ฉันก็ไม่ เก็บสิ่งนั้นเอา ไว้
It's like I have deleted.
ฉันไม่จดจำสิ่งนั้นเอาไว้ มันเป็นเหมือนกับการได้ลบทั้งหมดนั้น ทิ้ง
So I don't know if it's hundred percent
ดังนั้นน่ะ ฉันก็ไม่รู้ว่ามันจะ หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์
deleted, but I
แต่ว่านะถูกลบไป
know
หนึ่งร้อย เปอร์เซ็นต์ หรือไม่
natural I don't remember,
แต่อย่างน้อยเนี่ย
especially the details of everything.
อย่างน้อยๆฉันก็จะไม่ได้เก็บเอารายละเอียดของสิ่งต่างๆเหล่านั้น ไว้
Because what I take in
เพราะว่าอะไรก็ตามที่ฉันรับเข้ามา
is always something which is pleasant, which is good,
ไม่ว่าจะ ดีหรือไม่ดีก็ตามนะ
it brings happiness.
นำความสุขหรืออะไรก็ตาม
Because gift which I have,
เพราะว่าของ ขวัญที่ฉันมี
and we all have in our life,
และเราทุกคนนั้นมีในชีวิต
but also there is a choice.
เรา เองก็มีทางเลือกด้วยการอยู่อย่างเป็นสุขในชีวิต
I remain happy in life, and or I take, uh, uh, sorrow.
หรือว่าฉันจะรับเอาความ ทุกข์ล่ะ
I don't like sorrow.
ฉันไม่ชอบความทุกข์น่ะ
And one day I realized that
วันหนึ่งฉันก็ตระหนักว่า
I don't want to take sorrow. I don't
ฉันไม่ต้องการที่ จะรับเอาความทุกข์
want to be
ฉันไม่ ต้องการจะอยู่ในความทุกข์
don't want to be sad.
ฉันไม่ต้องการจะอยู่อย่างโศก เศร้า
I want to be cheerful
ฉันต้องการจะอยู่อย่างสดชื่นแจ่มใสเป็นสุข
So even when Baba looks at me, he's
เบาสบายและแม้กระทั่งเวลาที่บาบามองดูฉัน บาบานั้นก็จะยินดีเป็นสุขอย่างยิ่ง
So what I give to myself
ดังนั้นสิ่งที่ฉันให้กับตัวฉันเอง
is everything which I Think later on
ซึ่ง
brings happiness to me.
นะ แม้กระทั่งสิ่งที่ฉันคิดถึงในทีหลังเนี่ยค่ะ
I remember one time
ก็จะนำความสุขมาให้กับฉัน ฉันจำได้ว่าครั้งหนึ่งมีการพูดคุยกัน
there was discussion on, and the question was that
และคำถามนั้นก็คือว่า
what difficulties did you experience
ว่าดีดี้เนี่ยเคยมีประสบการณ์กับความยากลำบากอะไรไหมในการเดินทางทาง
on this spiritual journey?
จิตวิญญาณนี้
So I took few moments, went in,
ฉันก็ใช้เวลาชั่วขณะหนึ่ง เข้าไปสู่ข้างใน
and I couldn't recall any difficulty.
และฉันก็
I said,
คิดไม่ถึงคิดไม่ออกนะว่าฉันมีความยากลำบากอะไรไหม
I thought experience.
ฉันก็บอกว่าฉันคิดว่าฉันน่ะมีประสบการณ์ที่ ดีๆมากมายเลย
Because of this
และ เนื่องจากความตั้งใจนี้ที่ฉัน
tension I had
มี
that when there is difficult time,
ในเวลา ที่มีช่วงเวลาของความยุ่งยาก
I will not think of that, and also
ฉัน น่ะก็จะไม่ได้คิดถึงสิ่ง นั้น
what I learned, what I got, what benefit there was,
แต่ฉันคิดถึงสิ่งที่ฉันได้เรียนรู้ สิ่งที่ฉันได้ ฉันได้รับประโยชน์ อะไร
gift came to me,
ของขวัญอะไรที่มาหาฉัน
I take all that
ฉันก็จะนำทั้งหมดนั้นมานะ
every situation.
รับเอาทุกเรื่องราวเหล่านี้ค่ะมาจากทุกๆสถานการณ์
So,
ดังนั้นน่ะ
what I give to myself,
ฉันให้อะไรกับตนเอง
if I love myself,
หากฉันรักตัวฉัน เอง
then I don't take anything
และแล้วฉันก็จะไม่เอา สิ่งไหน
which is not pleasant or
ที่มันไม่ไม่ได้เป็นอะไรบางอย่างที่มันไม่ได้ให้ความเบิกบานเป็นสุขนะ
happiness. But also loving the self,
หรือให้ความทุกข์ในเวลาเดียวกันในการรักตนเอง
relationship with the self is
หรือความสัมพันธ์กับตนเอง
a kind of self-trust, which is very important.
มันเป็นเหมือนกันกับการมีความไว้วางใจ ในตนเองซึ่งสำคัญอย่างยิ่งผู้คนมากมายก็มีความยุ่งยากและมีความยากลำบากกับการไว้
Many people have difficulty trusting themselves because this deep trust is really from your honest heart.
วางใจตนเอง เพราะว่าความไว้วางใจที่ลึกล้ำนี้ในความเป็นจริงแล้วมันต้องมาจากหัวใจที่
When you have honest heart,
ซื่อสัตย์ของเธอ เมื่อเธอมีหัวใจที่ซื่อสัตย์
and when there is trust,
และแล้วมันก็จะมีความไว้วางใจ
then heart also speaks in a way
แล้วหัวใจเองเนี้ยก็จะพูดในวิธีที่เรานั้นจะได้ยิน
which we hear. So I always listen not to my mind,
ดัง นั้น ฉันจึงรับฟัง
but to my heart.
ไม่ได้เพียงแต่ไม่ได้เป็นรับฟังจิตใจของฉัน แต่ฉันรับ ฟังหัวใจของฉัน
That means I trust.
มากเท่าที่ฉันไว้วางใจ
Definitely there is a very deep feelings
อย่างแน่นอน ที่จะมีความรู้สึก ที่ลึกล้ำของความพอใจ
benefit from that trust.
จากการไว้วางใจนั้น
Sometimes
บางที
whatever, you know, it could be conflict of values or
สิ่งที่เกิดขึ้นก็คือว่า มันอาจจะเป็นความขัดแย้ง
being confusion,
ขัดแย้งในเรื่องของคุณค่าหรือความ สับสน
doing what,
ในการ
you know, taking care of choices.
ทำหรือการที่เราจะต้องแบบว่าพิจารณาที่จะต้องเลือก
So that also
สิ่งนี้ เองด้วย
not good for the self.
มันก็ไม่ได้ดีกับตัวเราเอง
Self-trust will help.
ความไว้วางใจในตนเองนั้นจะช่วย
So I enjoy very much
ดังนั้น ฉันเองนั้นชอบมากเลย
my relationship with
ในความ สัมพันธ์ของฉันกับตนเองในตอนนี้
myself now, reminding myself
เฝ้าแต่เตือนตัวฉันเอง
how fortunate I am.
ว่าฉันมีโชคมากขนาดไหน
And I have been given the blessing
และฉันได้รับพรแล้ว
of third eye.
ของการมีตาที่สาม
So in a very sensible way,
ดังนั้นในวิธีการที่รู้คิด
I enjoy this relationship
ฉันเป็นสุขกับ
with myself and
ความสัมผัสนี้ เอ่อ กับประสบการณ์
keep giving to the self
นี้กับตนเอง แล้วก็เฝ้าแต่ให้กับตนเอง
the blessings
ให้พร
and beautiful gifts
และให้ ของขวัญที่สวยงามของความรู้สึกที่บริสุทธิ์
of pure happiness and
ของความปรารถนาดี
Om.
และความรู้สึกที่บริสุทธิ์นั้น อมชันติ